สวัสดีค่ะ เอิร์กเปิดแชทอ้างนางงามมีมงเวทีดังส่งข้อมูลแฉแรงลิลลี่ไม่พอใจเอาปืนตบบอกผัวเป็นใคร ความลับที่พี่และทุกคนรอบตัวน้องเก็บมานาน เอิร์ก เลเดอเลอร์เปิดแชทอ้างนางงามมีมงเวทีดัง ส่งข้อมูลแฉแรงลิลลี่หิวแสงไม่พอใจเอาปืนตบบอกผัวเป็นใคร พยายามจะขอบัตรประชาชนเป็นคนไทย แฉไม่จบเอิร์ก เลเดอเลอร์หลังจากลิลลี่เหงียนทวงเงินหลายสิบล้านเอิร์กพร้อมทั้งแฉอีกฝ่ายโกหกต่างๆนานาและตอบโต้ ตอบปมเมียน้อยไม่เป็นความจริง และเรียกร้องเอิร์กให้กลับประเทศไทยมาสู้คดี ล่าสุดเอิร์กออกมาโพสต์ว่าความลับที่พี่และทุกคนรอบตัวน้องเก็บมานาน พร้อมเปิดเผยแล้ววันนี้ ทุกสิ่งที่ผิดศีลธรรมของน้อง พี่จะขุดมันขึ้นมาด้วยตัวของพี่เอง และพี่จะเป็นทับหน้าให้ทุกคนเองน้องไม่จบก่อนนะครับ คนอย่างพี่ถ้าเริ่มพี่ไม่จบง่าย เพราะปกติแล้วพี่ไม่ชอบมีปัญหากับใคร ถ้าอยากมีพี่จะจัดให้สุดครับ โดยเอิร์กเปิดแชทอ้างว่านางงามมีมงเวทีดังใหญ่ระดับประเทศ แชทมาแฉว่าลิลลี่ต่างๆ นานาอ้างว่าลิลลี่ติดยา เพื่อนของลิลลี่เคยเป็นแฟนเก่าของแฟนเก่าของตัวเอง ทักมาซื้อยา ทั้งยังอ้างอีกว่าสร้างเรื่องให้เพื่อนมาจับผู้ชายรวยๆ อ้างว่าลิลลี่พยายามจะขอเป็นคนไทยขอบัตรประชาชนแต่ทำไม่ได้พยายามหาคนให้ช่วย ทั้งยังอ้างว่าลิลลี่หิวแสงพูดให้ตัวเองดูดี แถมยังอ้างอีกว่าไม่พอใจใครก็เอาปืนขู่ บอกจะตบคนนู้นคนนี้ บอกไม่รู้หรอผัวกูเป็นใคร แถมยังแฉอ้างว่าลิลลี่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่างๆ นานา งานนี้ต้องรอลิลลี่ออกมาชี้แจงเรื่องที่ถูกกล่าวหารุนแรงเลย ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ